สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ก็คลิปนี้จะเป็นพูดถึงชะตาราศีของชาวพฤษภนะคะ ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องไหน ไปในทิศทางไหนบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก็จะมีข่าวดีเข้ามานะคะ ในเรื่องของการเงินก็เป็นไปได้ ความวุ่นวายในเรื่องของการงานอาจจะลดน้อยลงแล้วนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี อาจจะมีความวุ่นวายใจก่อนหน้านี้นะ เหมือนกับว่าบางทีคุณก็มีความลังเลในใจเกิดขึ้นนะ ว่าจะตัดสินใจยังไงดี มีความอึดอัดบางทีอาจจะมีการรอคอยการเงินขึ้นมาบ้างนะ กลัวจะไม่ทันบอกได้เลยว่ามีการเงินหมุนออกหมุนเข้าทันอยู่นะ ถ้ามีรายรับเข้ามา ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างที่คุณต้องหมุนออกไปนะ ใครรอคอยการเงิน ก็ ก่อนหน้านั้นอาจจะมีการติดติดขัดขัดแล้วคิดว่าจะมีเงินเข้ามาหมุนทันไหม มันจะมีเข้ามาได้ทันท่วงทีเลยนะคะ แล้วก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ บางทีท่านอาจจะมีเซนส์มีลางสังหรณ์อะไรขึ้นมาที่มันจะมีความชัดเจนเกิดขึ้น จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะ บางคนที่มีคู่ มีคู่ครอง มีแฟน มีคนที่ คอย support คุณอยู่นะ ก็จะมาเข้ามาในเรื่องเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องต่างๆนะ อาจจะมาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินของคุณก็เป็นได้นะ ก็จะมีข่าวดีเข้ามาให้คุณได้พบปะสังสรรค์กันเกิดขึ้นนะ อาจจะได้พบเจอกับเพื่อนฝูงหรือความสำเร็จในเรื่องของการงานนะ ก็จะมีเข้ามาให้คุณได้สบายอกสบายใจเข้ามาเหมือนกัน ส่วนในเรื่องของการงานจะมีข่าวดี ถ้าคุณใช้พวกเทคโนโลยีเข้ามา ใช้ร่วมกับในการงานนะคะ หรือบางคนที่ทำเกี่ยวกับออนไลน์อยู่แล้ว การค้าขายหรือว่าทำเกี่ยวกับต่างประเทศจะไปได้ดีเลย แล้วมีโอกาสต่อยอดไปอีกได้ไกลเลยนะคะ ก็เป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งที่เข้ามาทำให้ลาชาวราศีพฤษภมีความสบายอกสบายใจเกิดขึ้น บางคนอาจจะมี โปรเจกต์โครงการอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับต่างประเทศก็เป็นได้ ซึ่งมันก็นำพาให้คุณได้มีโอกาสต่อยอดพัฒนาก้าวหน้า ขึ้นขึ้นไปนะคะ เอ่อในเรื่องของมันจะมีการเริ่มต้นใหม่นะของการบางทีอาจจะหาช่องทางใหม่ๆเกิดขึ้น การเริ่มต้นดีไหมในช่วงนี้ก็ เป็นช่วงปลายปีบางคนมีความลังเลใจนะ บอกได้เลยว่าเริ่มต้นได้นะ มันจะมีข่าวดีมีโอกาสดีๆเข้ามาให้คุณได้คว้าเอาไว้ แล้วก็ในเรื่องของการเงินก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ มีโอกาสมีคนส่งงานให้ ก็ทำให้คุณมีความก้าวหน้าในเรื่องของการงาน และมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่เป็นได้เลยนะคะ ใครที่มีความกังวลใจในเรื่องของการเงินบอกได้เลยนะ เดือนนี้ก็เป็นอีกเดือนหนึ่งที่ทำให้คุณมีความกระชุ่มกระชวยจิตจิตใจเกิดขึ้นนะ มีข่าวดีเข้ามาแน่นอนค่ะนะ ไม่ต้องวิตกกังวลไปนะคะ ก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือท่านหรือการเงินที่คุณจะได้รับ เอ่อมีก่อนหน้านั้นอาจจะมีความวิตกกังวลกลัวชักหน้าไม่ถึงหลัง บอกได้เลยว่าทันนะ ทันอยู่ค่ะ มันอาจจะมาช้าหน่อยแต่มาแน่นอนชัวร์นะ ก็บางคนอาจจะรอคอย การเงินที่ลงทุนไปแล้ว จะได้เมื่อไหร่ จะได้ไหม จะ ออกมาทันไหม คือคุณอาจจะต้องใช้เงินในช่วงนี้นะ ก็การเงินที่คุณรอคอยมันก็ เป็นไปได้ด้วยดีแหละ แต่มันก็จะมีเงินเข้ามานะ ให้คุณได้ชื่นใจนะ ส่วนในเรื่องของปัญหาต่างๆนานาที่คุณมีความหนักอกหนักใจบ้าง มีความไม่สบายใจ มีความวุ่นวายในหน้าที่การงานก่อนหน้านี้ คุณสามารถแก้ปัญหาไปได้ด้วยง่ายดายนะ ในเดือนนี้มันจะมีเหตุการณ์หรือ ช่องทางต่างๆที่คุณได้แก้ไข ได้ทำไปอย่างง่ายดาย ซึ่งก่อนหน้านี้มันอาจจะทำให้ คุณเคยทำแล้วมันแก้ไขไม่ได้นะ มันอาจจะทำให้คุณมีความวิตกกังวลใจเกิดขึ้น กลัวที่ แก้ไขไม่ได้ เพราะที่ผ่านมาอาจจะเคยแล้วแต่มันไม่สำเร็จ แต่บอกได้เลยว่าช่วงนี้คุณจะทำได้สำเร็จนะคะ แล้วก็อาจจะง่ายขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไป อาจจะเป็นเพราะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณ หรือไม่เช่นนั้นคุณก็แก้ไขได้ด้วยตัวเองเหมือนกันนะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ฉะนั้น การที่คุณ มีความวิตกกังวลต่างๆนานาดูๆแล้วว่าชาวพฤษภน่าจะมีความวิตกกังวลอยู่ไม่ใช่น้อยนะ ก็ระมัดระมัดระวังหน่อยนะคะ บางคนก็มีความเครียดเกิดขึ้นนะ ระวังหน่อยนะ อาจจะมีการปวดหัวนะ คิดไม่ออกในติดขัดในเรื่องของการงานอะไรต่างๆนานา มีปัญหาให้คุณได้เข้ามาแก้ไข ซึ่งบางคนอาจจะเจอมาสักพักนึงแล้วแต่มันแก้ไขไม่ได้นะคะ ก็น่าจะเข้าใจอยู่เพราะช่วงที่ผ่านมา ก็มันเป็นปัญหาที่คุณไม่สามารถแก้ไขได้ แต่ช่วงเวลาใกล้ๆนี้ หรือเริ่มจากเดือนนี้เป็นต้นไป มันจะมีทางออกนะ การเงินที่คุณเคยวิตกกังวลมันกำลังจะดีขึ้นมาแล้วนะ แล้วใครที่เคยมีความรักที่มันล้มเหลว มีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นมือที่สามรักสามเศร้าหรือต่างๆนานามีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องหรือความรักมันได้จบลงไป มันได้พังลงแล้วนะ บอกได้เลยว่าก็ไม่ต้องไปเครียดอะไรมากนะ เชื่อว่าคุณยังมีคู่โชคชะตาของคุณอยู่ในอนาคตนะ ซึ่งคุณก็จะได้รับข่าวดีเข้ามาเหมือนกันในเรื่องของความรักนะ ใครที่มีคู่เขาจะช่วยเหลือคุณอยู่แล้ว แต่ถ้าใครไม่มีก็อาจจะมีการ พบเจอคนใหม่ๆเข้ามา อาจจะเกี่ยวพันกับการงานก็เป็นได้ที่คุณได้พบเจอ ที่คุณได้ติดต่อสื่อสารกันนะคะ ก็จะมีความมั่นคงเกิดขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านั้นคุณมีความลังเลใจว่าการงานหน้าที่การงานการเงินคุณจะไปในทิศทางใดนะ ก็มันจะมีเรื่องราวต่างๆให้คุณสบายอกสบายใจเกิดขึ้น ความมั่นคงเริ่มจะเข้ามานะ ก็มาจากความมุ่งมั่นตั้งอกตั้งใจที่คุณได้ ลงมือทำนั่นแหละนะคะ ซึ่งมันจะส่งผลแล้วในระยะเวลาใกล้ๆนี้ ส่วนใครที่ถามหาความรักว่าจะมีคนเข้ามาไหมมีนะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกันหรือติดต่อสื่อสารออนไลน์ได้นะ ก็อาจจะพบเจอกันในโลกออนไลน์ ก็อาจจะมีระยะทางเข้ามาที่ทำให้คุณห่างไกลกันอยู่นะ อาจจะไปไปมาๆกลับๆนะ ก็ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ แต่ก็เป็นความรักความเสน่หาที่มันจะริเริ่มก่อตัวขึ้นมานะคะ ก็ก็ระมัดระวังหน่อยนะ คนที่เข้ามาบางทีเจอกันทางออนไลน์ อาจจะเราไม่ค่อยทราบอะไรกับเขามากนะ ว่ามีครอบครัวหรือยังอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูดูกันไปก่อนนะคะ ดูกันระยะยาวไปก่อนนะคะ เพราะช่วงนี้ ถึงจะมีเข้ามาแต่ก็บอกได้เลยว่าอย่าเพิ่งไปตัดสินใจอะไรณตอนนี้นะคะ แต่มีเข้ามาไหมมีความรักเข้ามาให้คุณมีความสุข ให้มีความสบายใจแน่นอน ความที่คุณวิตกกังวลต่างๆนานานะ ความเศร้าความเบื่อในเรื่องอะไรต่างๆนานา บางคนอาจจะเบื่องาน เบื่อชีวิตที่ผิดพลาดที่ล้มเหลวที่เจอกับความรักแย่ๆ หรือโดนเอารัดเอาเปรียบมาก็ตามนะ โดนคนทำแบบหักหลังแทงข้างหลัง หรือปิดบังซ่อนเร้นกับตัวเองนะ คนคนนั้นพวกนั้นเขาก็จะแพ้ภัยไปแล้วออกไปจากชีวิตคุณนะคะ ก็ บอกได้เลยนะ การงานคุณก็จะเริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี ในเรื่องไม่สบายอกสบายใจในเรื่องของการงาน คุณก็จะได้รับการแก้ไขนะคะ บางทีบางท่านที่ทำงานทำให้คุณไม่สบายใจ อาจจะมีการทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานหรือไม่พอใจกัน งานมีความยุ่งเหยิงหรือ มีงานหนักงานวุ่นวายเข้ามา ก็บอกได้เลยมันจะเริ่มปรับเปลี่ยนทิศทางไปสู่ทิศทางที่ดีเกิดขึ้นนะคะ การเงินในอนาคตมีเข้ามาเยอะขึ้นมากมายแน่นอนนะ ไม่แพ้ชาวราศีเมษ แล้วก็มันจะเป็นสิ่งที่คุณได้รอคอยนะ คุณทำงานหนักคุณก็จะได้เงินเข้ามามากมายเช่นกัน คุณเคย ทุ่มเทกับความรัก เอาใจใส่ มีความมั่นคงกับความรัก แต่โดนหักหลัง แต่โดนทำร้าย โดนเอารัดเอาเปรียบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใด คุณจะได้รับความยุติธรรมเกิดขึ้นนะ ก็นั่นแหละ ถ้าคุณ กลับมาเอาใจใส่ตัวเอง รักตัวเอง เดินออกจากสิ่งที่ทำร้ายตัวคุณ คุณก็จะเดินออกจากปัญหาได้ บอกได้เลยว่าสิ่งดีๆกำลังรออยู่นะ เรื่องราวของความรักที่มันได้จบลงไป บอกได้เลยว่ามันก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาอยู่ ก็ที่บอกไปก็คืออาจจะมีการได้พบเจอจากการติดต่อสื่อสารกันนะ ก็ให้ดูดูกันไปก่อนนะ เพราะว่าอาจจะเป็นรักทางไกลที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน อาจจะ เป็นการเดินทางเข้ามาหานานๆเข้ามาพบเจออะไรประมาณนั้นนะ ก็คนที่เคยเอาเปรียบคุณนะ ช่วงนี้ พวกศัตรูอริมารผจญก็จะเงียบซบเซาไปจากคุณบ้างนะ ก็จะทำให้คุณมีความสุขสบายใจเกิดขึ้นมากขึ้นทีเดียวนะคะ ก็ ส่วนในเรื่องของ บางทีคุณอาจจะได้พบเจอกับคนที่ไม่ได้เจอกันนานมาก็ได้เป็นได้นะคะ อาจจะได้กลับไปทำงานหรือได้กลับไปเที่ยวภูมิลำเนาเดิมๆหรือที่เคยไปมาแล้วนะ ข่าวดีในเรื่องของการเงินเข้ามาแน่นอน ฉะนั้นอย่าได้วิตกกังวลไปก่อนนะคะ ก็บอกได้เลยว่าเดือนนี้ก็ทำให้ชาวราศีพฤษภทุกคนทุกท่านมีความสบายอกสบายใจเกิดขึ้นนะ ก็ไม่มากก็น้อยไม่มากไม่น้อยก็เกิดขึ้นเลยแหละ เพราะว่า การเงินการงานคุณก็เหมือนดีขึ้น ส่วนความรักก็บอกแล้วนะว่าให้มองไปข้างหน้านะ อย่าไปจมปลักกับอดีต จะมีคนเข้ามาหาคุณอยู่แล้ว แต่ให้ดูดูไปก่อนนะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ ชาวราศีพฤษภก็เดี๋ยวเจอกันนะคะ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ขอให้ทุกคนมีความสุขสมบูรณ์ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะคะ การเงินขอให้ดีขึ้นไวๆนะคะ ขอให้มีความสุขกันในครอบครัวทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ